สวัสดีครับ เพื่อนๆครอบครัวข่าวเด็ก วันนี้จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านสะโงน เป็นกิจกรรมมหกรรมสืบสานภูมิปัญญาชาวนารุ่นใหม่ ซึ่งในงานมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆอย่างเราได้สนุก และได้ความรู้เพื่อนๆตามผมมาเลยครับ
พิธีสู่ขวัญข้าว พิธีสู่ขวัญชาวนารุ่นใหม่
เป็นคาถาดีใส่สวงเสกใส่น้ำใส่
ครับผมหลังจากที่จัดกระบวนการเรียนการสอนเกี่ยวกับห้องเรียนชาวนา ให้กับเด็กและเยาวชนมาหนึ่งฤดูกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ การปลูกการปักดำนะครับ มาถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็มาถึง วันนี้นะครับคือมหกรรมสืบสานภูมิปัญญาชาวนารุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นมหกรรมที่ จัด เกี่ยวกับการแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานเกี่ยวกับการทำนาของเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งลักษณะรูปแบบของงานนะครับมี การรับบริจาคข้าวเปลือกนะครับเพื่อที่จะทำกองทุน อาหารกลางวันเด็กและเยาวชนนะครับ มีซุ้มอาหารต่างๆนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางชุมชนนะครับ มาร่วมจัดซุ้มไม่ว่าจะเป็นซุ้มข้าวจี่ ซุ้มจี่หนัง ซุ้มผัดหมี่ซุ้มห่อข้าวต้ม ซุ้ม ข้าวจี่ทาไข่เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีซุ้มอาหารอีกอื่นๆนะครับ ซุ้มแสดงนิทรรศการ ห้องเรียนชาวนา ซุ้มสืบสานภูมิปัญญานะครับ แล้วก็ซุ้ม ข้าวปลาอาหารอีสานมั่นยืนนะครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างชาวบ้านชุมชน โรงเรียนนะครับ แล้วก็ เครือข่ายนักพัฒนาอื่นๆมาร่วมกันนะครับ
ออกและนี่คือข่าวดีๆที่ผมนำมาฝาก
และ
ผมเด็กชายหานพิสิทธิ์ปริโยไทย โรงเรียนบ้านสังโงน ตำบลหนองไฮอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักข่าวเยาวชนตาสว่าง รายงาน